สวัสดีนักลงทุนนะครับ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะพานักลงทุนมาทำความรู้จักกับรายละเอียดของตัวคอร์สเรียนทองคำของกระผมนะครับ เบื้องต้น ตัวคอร์สเรียนของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 คอร์สด้วยกัน ก็คือคอร์สวิดีโอออนไลน์ซึ่งนักลงทุนจะได้รับนะครับเนื้อหาทั้งหมดนี้เลย เป็นเทคนิคเทรดสั้นรายชั่วโมง แล้วก็ในเรื่องของเทคนิคการเทรดทองคำโดยใช้ Fundamental หรือว่าปัจจัยพื้นฐาน ราคารวม 2,280 บาท แต่เราลดราคานะครับเหลือราคาเดียวตามที่สัญญากับนักลงทุนเอาไว้ เหลือแค่ 1,290 บาทนะครับ ทีนี้อย่าเพิ่งตัดสินใจครับผม เพราะว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจชำระเงินอะไรสักอย่างหนึ่งนักลงทุนจะต้องพิจารณาดีๆให้ถี่ถ้วนก่อนนะครับว่ามันคุ้มค่ากับเงินที่เราจะเสียมาแล้วหรือเปล่า เรามาดูกันครับนักลงทุนนี่คือคอร์สเรียนนะครับทองคำซึ่งเราจะเรียนกันในกลุ่มปิดใน Facebook สิ่งที่นักลงทุนจะได้เข้าร่วมนะครับหลังจากชำระเงินมาแล้วก็คือ 1 กลุ่มไลน์เอาไว้พูดคุยสอบถาม 2 คือกลุ่มปิดใน Facebook ที่จะเอาไว้ดูนะครับว่ามันมีรายละเอียดอะไรต่างๆนะครับอย่างเช่น ถ้าเป็นในห้องของเราเนี่ยเวลาผมมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมนะครับผมก็จะเอามาลงแบบนี้นะครับนี่เป็นความรู้ทั่วๆไปนะครับบทความอะไรดีๆคลิปวิดีโออะไรดีๆ เราจะนำมาเรียนกัน แล้วทีนี้เนื้อหาการเรียนล่ะคุณเราเรียนตรงไหนดีสารบัญการเรียนมีไหมจะได้ดูง่ายๆ มีครับ เข้าหน้ากลุ่มเรามาปุ๊บนะครับนักทุนก็กดคลิกเข้าไปที่สารบัญตัวแรกสุดเลย นี่ครับจะเป็นสารบัญการเรียนตัวใหม่ล่าสุดทั้งหมดนะครับที่นักลงทุนจะได้เรียนอ่ะยกตัวอย่างสักคลิปหนึ่งสิอ่ะไหนขอดูเรื่องของจิตวิทยาหน่อยเป็นอย่างไรบ้าง
ให้ได้รอบละประมาณแค่ด้วยความที่ว่า
นี่ครับผม
เราเอาไว้แก้พ่อค้าแม่ค้าครับ
นี่ครับ จะมีแก้ไม้เบื้องต้นให้นะครับ
ทีแล้วเนี่ย
แต่ต้องบอกก่อนนะ ว่าโดยส่วนตัวผมเองเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบแก้ไม้เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีเป็นวิธีการ
การตกรถนะครับนักลงทุนครับมันก็อาจจะทำให้นักลงทุนเนี่ย
basic basic พื้นฐานตรงนี้แถมให้กับนักลงทุนนะครับ เพราะว่าเราจะเน้นในเรื่องของปรับ mindset นักลงทุนให้เทรดกันตามเขาเรียกว่าอะไรนะนักลงทุนครับเทรดกันตาม money management ตั้ง TPSL ให้เรียบร้อย แล้วก็ไปใช้ชีวิตซะ ไม่จำเป็นต้องกลับมาดูตัวกราฟอีกแล้วนะครับทำให้ได้แล้วนักลงทุนจะก้าว เขาเรียกว่าก้าวเท้าจากคนธรรมดาทั่วไปกลายมาเป็นนักลงทุน ทีนี้คนก็จะถามต่อ เอ๊ะคุณและไอ้คอร์สคุณเนี่ยมันจะทำกำไรรวยเป็นหลักแสนหลักล้านเลยไหมครับ ตัวนี้บอกไว้ก่อน ถ้ามีใครมาการันตีอะไรเนี่ยนักลงทุนผมบอกไว้ก่อนเลยว่ามันเริ่มจะเกินความจริงไปนิดนึง ผมต้องบอกว่าสิ่งที่นักลงทุนจะได้รับก็คือในเรื่องของตัวความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับในเรื่องของการเทรดทองคำแล้วก็เทคนิค ส่วนตัวที่กับผมใช้ในการไลฟ์สดในทุกๆ ครั้งจะถูกบันทึกลงในคอร์สวิดีโอตัวนี้หมดรวมถึงการแก้ไม้ในแต่ละวันด้วยเนี่ยครับเราแก้ไม้จากติดลบประมาณ 3-400 เหลือ100กว่าเหลือ 40 กว่า แล้วก็จนกลับมานะครับเผื่อจะเป็นบวกได้นะครับก็คือเสียเงินทุนน้อยมากนะครับตรงนี้เราก็จะมีให้นักลงทุนดูด้วยนะโอเคผมคิดว่าตัวคอร์สของผมตัวนี้มันสามารถช่วยนักลงทุนได้ ในเรื่องของการทำความเข้าใจการเทรดทองคำการเข้าใจในเรื่องของตัวพวก เขาเรียกว่าอะไรนะครับเทคนิคต่างๆ
สวัสดีครับสวัสดีนักลงทุนครับขอต้อนรับทุกท่าน
ในการเทรดทองคำนะครับเดี๋ยวลองดูตัวนี้หน่อยแล้วกันนะครับ การวาง technical trade
คุณจะเอาจุด
นี่ครับ ก็จะเป็นตัวที่ผมใช้ในไลฟ์สดเลยนะ
มาสักครู่นะครับนักลงทุนครับ นี้เราก็เลยต้องมาใช้
ประมาณนี้ ทีนี้ เรามาทำความเข้าใจประเด็นตัวนี้กันหน่อยครับทุกท่านคือในส่วนของตัวคอร์สตัวนี้มันเป็นวิดีโอซึ่งราคา
กระแสกราฟตัวนี้แหละ
1,290 บาทนักทุนจะได้รับทั้งหมดนี้เลยอ้าวและไอตัว 4,500 บาทนั่นมันคือยังไงเหรอคุณคะ 4,500 บาทก็จะมีลักษณะเนื้อหาใกล้เคียงกับของพวกนี้แต่จะลึกกว่าในบางประเด็นเพราะว่าอะไรนักทุนจะต้องมาเรียนสดออนไลน์กับผมเราจะคุยกันตัวต่อตัวนะครับกลุ่มนึงเนี่ยประมาณไม่เกิน 15-20 คนเราจะไม่รับเกินนี้ถ้าเกินจากนี้เนี่ยมันจะเริ่มเยอะเกินไปแล้วเราจะคุยกันไม่รู้เรื่องและในส่วนของตัวคอร์ส private ที่ราคา 4,500 บาทนักทุนจะได้รับตัวคอร์สวิดีโอตัวนี้อยู่แล้วนะครับก็คือได้ทั้ง2อย่างเลยภายในราคา 4,500 บาทแตกต่างกันนิดเดียวตรงที่ว่านักทุนอยากจะให้ผมเนี่ยติวให้กับนักทุนแบบเป็น private ส่วนตัวหรือเปล่าทีนี้บางคนถามต่อแล้วของคุณเนี่ยมันทำกำไรได้จริงไหมผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าของผมเนี่ยจะไม่ได้เหมือนกับคอร์สอื่นนะที่นักลงทุนเห็นตาม Facebook ที่ทำกำไรได้เป็นหลักหมื่นหลักแสนต่อวันแบบนี้ผมต้องพูดจากใจจริงเลยว่าผมเองเนี่ยทำกำไรได้นะครับเฉลี่ยแค่วันละ 100-300 เหรียญเท่านั้นทีนี้ผมก็บอกเฮ้ยอันนี้ก็โอเคนะคุณพี่อยากได้บ้างต้องบอกก่อนนะมันก็จะขึ้นอยู่กับขนาดพอร์ตด้วยอย่างของนักลงทุนเนี่ยมีเงินทุนในพอร์ตเท่าไหร่ของผมเนี่ยเป็นพอร์ตหลักหมื่นแล้วนะครับซึ่งมันก็ไม่ได้อาจไม่ได้จะใหญ่อะไรมากมายหรอกแต่ผมมีจุดประสงค์ก็คือต้องการที่จะเก็บกำไรรายวันให้ได้วันละประมาณ 0.5 ถึง 1% เป็นคนที่รับความเสี่ยงได้ต่ำถ้านักลงทุนเป็นคนที่รับความเสี่ยงได้ต่ำนะครับ เน้นในเรื่องของการลงทุนแบบปกป้องเงินทุนอาจจะเติบโตช้าได้กำไรน้อยแต่มันมีความมั่นคงสูงคอร์สนี้จะตอบโจทย์กับนักลงทุนถ้าอยากได้กำไรไวๆเปรี้ยงปร้างอยากจะรวยเร็วๆเลยข้ามคืนอันนี้ต้องขอบอกจริงๆนะพี่ๆนะไม่เหมาะสมครับไม่เหมาะสมนะด้วยสไตล์การเทรดของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันของผมเป็นนักลงทุนที่พูดง่ายๆหวงเงินต้นอ่ะเอาง่ายๆเลยหวงเงินต้นนะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจนี่เลยครับเมื่อชำระเข้ามาแล้วนะครับนักลงทุนครับตามเลขที่บัญชีดังกล่าวนะส่งสลิปการโอนเงินมาที่ LINE ID ตัวนี้ได้เลยนะครับ Krupaonewsroom หรือจะสแกน QR Code ก็ได้ขอบพระคุณครับผมสวัสดีครับ